Because of the original of the purpose of the Buddha is to engage พระอาจารย์ใช้ภาษาทางพระว่าอย่างไรคะ เพราะจุดประสงค์ดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าก็คือการ เข้าไปสัมพันธ์หรือเข้าไปเกี่ยวข้องอ่ะเจริญพรกับญาติโยมเหมือนคำที่พระเจ้าตรัส ประโยคแรกในการส่งพระไปประกาศศาสนาว่าจรัถะภิกขเว จาริกังภชนะหิตายะภชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ซึ่งแปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขเพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่พหูชน หรือแก่ชนเป็นอันมาก แล้วก็เพื่ออนุเคราะห์โลกโลกานุกัมปายะ ฉะนั้น ในมุมแบบนั้นเนี่ย ยังไงเสียอาตมาเคยเล่าเนาะว่าพระเจ้าเนี่ยบัญญัติโครงสร้าง ของเขาเรียกอะไรวิถีชีวิตของพระเนี่ยให้ยังไงก็ต้อง engage หรือให้เกี่ยวพันกับญาติโยมเหมือนกับที่อาตมาเล่าบ่อยๆเรื่องไม่มีเธอก็ไม่มีฉัน คือถ้าอาตมาไม่มีญาติโยม ไม่มีอะไรจะฉัน เพราะว่าพระไม่สามารถหุงข้าวเองได้ เด็ดผลไม้ใบไม้เหมือนฤาษีชีไพรที่เขาทำกันตอนนั้นเนาะในสมัยพุทธกาลพวกฤาษีที่เขาอยู่ป่า เขาก็จะปลีกวิเวกออกจากสังคมไปเลย พระเจ้าไม่อยากให้พระเป็นแบบนั้น ฉะนั้นจึงบัญญัติให้วิถีชีวิตพระเนี่ย ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับญาติโยม แม้เวลาจะไปอยู่ป่าก็ห้ามอยู่ไกลเกิน500ชั่วธนู คือพูดง่ายๆห้ามอยู่ไกลเกินกว่าจะกลับมาบิณฑบาตกับชุมชนกับหมู่บ้านได้ และ แม้แต่เวลาที่ เขาเรียกอะไรฮอนสมมติว่า อาหารที่พระจะเก็บเก็บข้ามวันไม่ได้ หลังเที่ยงแล้วถ้าเป็นอาหารเป็นข้าวปลาอาหารผลไม้พระเก็บไว้ เพื่อรับประกันความเสี่ยงไม่ได้ เช่นวันนี้บิณฑบาตได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ งั้นเก็บไว้ฉันพรุ่งนี้แล้วกัน ไม่ได้ พระไม่สามารถเก็บแบบนั้นได้ ให้คนอื่นเก็บก็ยังไม่ได้เลยอาตมาบอกกับญาติโยมบ่อยๆว่า พระเนี่ย พอรับประเคนแล้วก็ฉันได้ชั่วถึงเที่ยงเท่านั้น ดังนั้นพอหลังจากเที่ยงปั๊บเนี่ยพระจะสละอาหารทั้งหมด ฉะนั้นในตู้เย็นเวลาญาติโยมมาอย่างเงี้ย ทานได้เลย เพราะว่าพระอนุญาตแล้วก็ถือว่าเป็นของไม่ใช่เป็นของตัวเองพูดง่ายๆ สละแล้ว ฉะนั้นวันรุ่งขึ้นพระก็ต้องมีผู้มาประเคน ให้ใหม่ นะเชิญพอคราวนี้ เพราะเป็นแบบนี้แหละมันจึงในความรู้สึกอาตมาเนี่ย เวลามีคำว่า engage Buddhism หรือพุทธศาสนาที่ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเนี่ยอาตมาก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ดั้งเดิมของพุทธศาสนาเนี่ยมันคือ เพื่อคนอยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องมา เน้นว่าเป็น engage Buddhism ด้วยซ้ำแต่ก็เข้าใจได้ว่าพอถึงระยะหนึ่งอ่ะความวิถีชีวิตของคน เช่นเมื่อมีระบบ ที่กลุ่มคนบางกลุ่มสนับสนุนพระจนพระห่างจากสังคม เช่นในเมืองนาลันทาในช่วงนั้นพระมหากษัตริย์มอบภาษี ในหมู่บ้านใกล้ๆนาลันทามหาวิหาร แด่พระสงฆ์ฉะนั้น การที่พระสงฆ์จะออกไปบิณฑบาตไปโปรดไปเกี่ยวพันกับญาติโยมก็น้อยลง เพราะว่ามีระบบ ที่เข้ามาดูแล จนในที่สุดเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์กับญาติโยมและพระเนี่ยมันน้อยลงนึกสภาพเหมือนชุมชนวัดต่างจังหวัดที่ พระก็พึ่งโยมโยมก็พึ่งพระเหมือนที่เขามีกลอนเนาะบอกว่า อะไรนะฮอน บ้านจะดีมีหลักฐานวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอันนี้เป็นกลอนเก่าที่ครูบาอาจารย์ประพันธ์ไว้